สวัสดีครับ สล่าเต๋นะครับ วันนี้มาพบปะมารีวิวงานท้ายนะครับ อัดลมนะครับ สตีเว่นเบอร์ 2 นะครับ ห้าท้ายนะครับ ที่พร้อมให้เลือก พร้อมที่จะเดินทางนะครับ ก็ยังทำงานอยู่นะครับ ยังรับงานนะครับ งานท้ายอัดลมนะครับ งานท้ายอัดลมสตีเว่นเบอร์ 2 นะครับ งานท้าย CZ บาโน่ M1 M2 นะครับ CZ 452 CZ 455 นะครับ CZ 457 นะครับ แล้วก็ลูเกอร์นะครับ ลูเกอร์ 10/22 นะครับ ในส่วนของลูกซองนะครับ ลูกซองฮับงานท้ายของเรมิงตัน 870 นะครับ ก็สอบถามมาได้นะครับ แอดไลน์นะครับ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากจะได้รูป อยากจะได้แบบงานเพิ่มนะครับ แอดไลน์มาได้นะครับ TAY นะครับ 243 นะครับ 2516 นะครับ TAY 243 2516 นะครับ ก็แอดไลน์มานะครับ หรือจะโทรมาสอบถามนะครับ 088 นะครับ 251 นะครับ 6896 นะครับ ก็ยังหื้อบริการงานท้ายนะครับ โทรมาสอบถามได้นะครับ ครับ แต่ละท้ายก็เก็บรายละเอียดหื้อนะครับ เก็บรายละเอียด เก็บงานจ๋นมั่นใจ๋ ทำสีจ๋นเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ เจาะรูยึดหื้อหมดนะครับ ไปถึงก็แค่ถอดท้ายเดิมออกนะครับ แล้วก็มีน็อตหื้อไปนะครับ ประกอบได้ง่ายๆ นะครับ ทุกท้ายนะครับ ก่อนจะส่งงานประกอบทดสอบจ๋นเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ทดสอบประกอบทุกท้ายแล้วนะครับ ครับ สนใจท้ายไหนนะครับ แอดไลน์มาได้นะครับ TAY นะครับ 2432516 นะครับ หรือจะโทรมาสอบถามก็ได้ครับ 088 251 6896 นะครับ โทรมาสอบถามได้นะครับ ทุกท้ายนะครับ พร้อมที่จะเดินทางนะครับ สำหรับมิตรรักแฟนคลับที่ชอบงานท้ายสตีเว่นอัดลมเบอร์ 2 นะครับ สอบถามมาได้นะครับ ครับ ก็ฝากติดตามผลงานสล่าตวยนะครับ ยังรับงาน ยังทำงานตามปกตินะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับ ที่รับชมผลงานท้ายสล่านะครับ ขอบคุณครับ